ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ทางช่องก็จะมาเปิดสั่งจอง เหรียญมงคล 99 ปีหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ พิมพ์ขอเบ็ด ให้พี่ๆได้บูชากันนะครับผม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในการ สมทบทุนปฏิสังขรณ์อุโบสถ และบำรุงเสนาสนะ วัดกระสังจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นนี้ ได้ทำการพุทธาภิเษกวาระแรกในวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมณอุโบสถ วัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม สำหรับวาระที่ 2 ก็จะทำการพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับผมณอุโบสถวัดกระสังจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม สำหรับใน EP นี้ทางผมก็จะมาเปิดสั่งจองให้พี่ได้บูชากัน เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดงจัดสร้างเพียง 5,000 เหรียญเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ที่วัดยอดจองหมดเกลี้ยงครับผมยอดจองเต็มทั้งหมดนะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะสร้าง ขึ้นเพียงไม่กี่เนื้อนะครับผม ก็จะมีเนื้อทองคำ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อเงินบริสุทธิ์แล้วก็เนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อกระไหลทองกระไหลทองเป็นเหรียญแจกกรรมการนะผม ก็จะสร้างขึ้นเพียงไม่กี่เนื้อนะผม สำหรับเนื้อบนๆก็ราคาก็จะสูงมากนะผมก็จะมีเนื้อทองแดงที่ราคายังจับต้องได้ยังพอจับต้องได้นะผมสำหรับเหรียญมงคล 99 ปีหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับผม ตอนนี้ยอดจองที่วัดหมดเกลี้ยงครับผมยอดจองที่วัดเต็มแล้วนะ ใน EP นี้ผมก็จะมาเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเนื้อทองแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ เป็นเหรียญมงคล 99 ปีหลวงพ่อกลั่นนะครับผม ก็ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ เหรียญละ 300จัดส่งฟรีนะพี่นะ เหรียญละ 300 จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผม เหรียญมงคล 99 ปีหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ เป็นการจัดสร้างแบบย้อนยุคนะผมโดยการนำเอาพิมพ์ เหรียญพิมพ์ขอเบ็ด ปีพ.ศ.
2469ครับผมมาจัดสร้างย้อนยุคนะ เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึก ในการปฏิสังขรณ์อุโบสถวัดกระสังครับผม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลักษณะเหรียญก็จะสวยงามมากนะพี่นะ จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองแดงก็สร้างน้อยมากครับผม ยอดจองที่วัดตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงครับผม ยอดจองเต็มแล้วนะที่วัดนะ เพราะว่าเนื้อทองแดงจัดสร้างเพียงแค่ 5,000 เหรียญเท่านั้นนะครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะ ใน EP นี้ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่เหรียญละ 300 จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผม ก็เป็นการสร้าง จัดสร้างย้อนยุคครับผม โดยการนำเอาเหรียญ ปีพศ 2469 พี่ นำเอาเหรียญพิมพ์นี้พิมพ์ขอเบ็ดปีพศ 2469 มาสร้างย้อนยุคในปี 2568 ผม เป็นเหรียญมงคล 99 ปีก็คือพศ 2568 ลบด้วย 2469 ก็เป็น 99 ปีครับผม ทางวัดจะสร้างขึ้นเพื่อมอบให้เป็นที่ระลึก ในการสมทบทุนเพื่อ ปฏิสังขรณ์ อุโบสถ และก็บำรุงเสนาสนะวัดกระสังจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม สำหรับเหรียญ หลวงพ่อกัน พิมพ์ขอเบ็ดปีพศ 2469 ราคา สูงมากนะครับผม ราคาหลักหลายสิบล้านนะพี่นะ เหรียญนี้หลายสิบล้านนะผม เหรียญมงคล 99 ปี หลวงพ่อกันวัดพระญาติ พิมพ์ขอเบ็ด ก็ต้องบอกได้เลยว่า มวลสารสุดเข้มข้นนะครับผม เนื้อทองแดงผสมมวลสารเก่า วัดพระญาติและคณาจารย์สายอยุธยาอาทิ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออั๋นวัดพระญาติ เหรียญชาตรีหลวงพ่อกันวัดพระญาติ เหรียญหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติ ชนวนแผ่นจานโลหะสายวัดพระญาติ รูปหล่อหลวงปู่ดูวัดกระแส ตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ผงตะไบและชนวนมวลสารเก่าหลอมเป็นแท่ง แหวนหลวงปู่ดู แหวนกำไลหลวงพ่อเอียด แหวนกำไลหลวงปู่ทิม วัดพระขาว แหวนหลวงปู่ชื้น วัดยานเสน แหวนหลวงพ่อเมียน วัดโพกบเจ้า กำไลหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐิน เลดหลวงพ่อรวยวัดตะโก แหวนหลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว แหวนกำไลเลดหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน แหวนหลวงปู่แชล่ม วัดกระโดงทอง เหรียญหลวงปู่ฟู วัดบางสมัคร เหรียญหลวงปู่ชาญวัดบางบ่อ เหรียญหลวงปู่ชุ่ม วัดโพสัตว์เป็นต้นนะผม นี่ก็คือมวลสารหลักๆ ที่จะสร้างวัตถุมงคล เหรียญมงคล 99 ปี หลวงพ่อกันวัดพระญาติ ดังนั้นศิษยานุศิษย์สายวัดพระญาติก็ อย่าคิดนานนะพี่นะ ราคาที่ผมแจ้งไปให้บูชาก็คือบูชาเหรียญละ 300 จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผม ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ ยังพอจับต้องได้นะผมสำหรับศิษยานุศิษย์สายวัดพระญาตินะผม ก็มวลสารก็ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะผมเป็นมวลสารเก่าสายวัดพระญาตินะผม ที่จะสร้างวัตถุมงคล เหรียญรุ่น มงคล 99 ปีหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติพิมพ์ขอเบ็ดนะผม เป็นเหรียญจัดสร้างย้อนยุค ในพิมพ์ปีพศ 2469 นะผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะสั่งจองหรือว่าอยากจะบูชา ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม เหรียญรุ่นนี้พุทธาภิเษกวาระแรกในวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานะผม ณ อุโบสถวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วาระที่ 2 ก็จะทำการพุทธาภิเษกในวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะผม ณ อุโบสถวัดกระสัง พระนครศรีอยุธยานะผม หลังจากพุทธาภิเษกในวันที่ 30 แล้วทางวัดก็ จะเริ่มแจกจ่ายวัตถุมงคลให้สำหรับท่านที่จองไว้นะผม จากนั้นผมก็เมื่อผมได้รับวัตถุมงคลแล้ว ผมก็จะทำการ จัดส่งให้พี่ สำหรับท่านที่จองไว้กับผมนะครับผม โอเคนะครับพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ยังไงผมก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ